ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะคะ Popular Battle 4v4 นั่นเอง นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการแข่งความนิยมเนาะ แข่งค่านิยม ในรูปแบบ 4 ต่อ 4 นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแบบทีม ก็คือจะมีให้ตั้งทีมนะคะ 4 คนเนาะ แล้วก็มีการมาจับคู่แบบ 1 ต่อ 1 เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยผลตัดสินเนี่ยก็จะเป็นแบบ 4 ต่อ 4 นะคะ ไปดูกันก่อนเนาะ กดไปที่กิจกรรม กดไปที่รูปไฟนะคะ นี่เลย รวมทีม อันนี้ รวมทีมท้าดวลความนิยม เห็นไหม ก็จะมีของรางวัลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พวกบัตรเชิญเนาะ เขาเรียกว่าของตกแต่งบัตรเชิญนั่นเองนะคะ แล้วก็ เรียกว่าเหรียญ คืออาจจะแปลไม่ค่อยตรงตัวเนาะ เป็นชื่อเล่นเล็กๆด้านหน้านะคะ เป็นเหมือนชื่อแก๊งอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าทุกคนจะใช้ชื่อนี้เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็มีท่าเต้นนั่นเอง เข้าไปดูกันเลย อันนี้นะคะก็เราเนี่ยได้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาในการลงทะเบียนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาจนถึงวันที่ 18 ตุลานั่นเอง แล้วก็จะมีการเริ่มท้าดวลนะคะ วันที่ 19 ตุลานะคะ จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกา ตรงนี้เนาะ เพียงแค่เริ่มลงทะเบียนนะคะ ก็จะมาอยู่ที่เวล 1 ทันที เวล 1 เนี่ยจะได้ในส่วนของป้ายชื่อเล่นนะคะ ตรงนี้ เหมือนตอนนี้ที่เรามีอยู่เห็นไหมทุกคน นี่เขาลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ส่วนชื่อเล่นตรงนี้นะคะ มีแค่คนที่เป็นหัวทีมเท่านั้นนะคะ ถึงจะตั้งได้เนาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เพียงแค่ 2 ครั้งนะคะ ในช่วงระหว่างการลงทะเบียนนั่นเอง นี่นะเขาก็จะมีตึ้ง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 อะไรมากมายแบบนี้อะ คือป้ายชื่อเล่นเนี่ยมันจะเริ่มอลังการมากๆขึ้นก็ตามนั้นเลยนะ ว่า PK ของเราอยู่ระดับที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ แล้วก็ชื่อเล่นเราจะเปลี่ยนไม่ได้ หัวเปลี่ยนได้เท่านั้น โอเค มาดูวิธีการเล่นแล้วก็ของรางวัลอื่นๆเนาะ อย่างแรกนะคะ รางวัลเลเวลเนี่ย นี่เลย เห็นไหม มีตัวเชิญแบบนี้ เนี่ย บัตรข้อมูลให้เราได้ตกแต่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่าเต้น ดูท่าเต้น น่ารักเนอะ ท่าเต้นนะคะ ตรงนี้สามารถเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้อาจจะใช้อันเดียวกับ RP นะ อันเดียวกับใน RP ที่เป็นแท่งนะ แท่งคาถา เอาไว้อัปเกรด เห็นไหม แท่งไฟเขาจะมีแสงไง โคตรเท่ มาดูส่วนของรางวัลกันบ้างนะคะ เด่นๆเนี่ย ในส่วนของป้ายชื่อเล่นใช่ไหม เห็นไหม สีเขียวสด PK2 แล้วก็ในส่วนของนามบัตรขั้นสูงนะคะ PK3 จะเป็นตัวนี้ PK3 ก็คือท่าเต้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นามบัตรขั้นสูง PK4 ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อเล่นสีเขียวสดเช่นกัน แต่ก็คือเป็นเลเวล 3 นั่นเองเนาะ ก็คือเขาก็มีความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของบัตรดอกไม้ไฟ และ PK สุดท้าย PK 5 นะคะ ตรงนี้ บัตรสีเขียวสดเวล4แล้วก็ในส่วนของบัตรข้อมูลดอกไม้ไฟแบบนี้ วิธีการเล่น คือเขาจะมีอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าถ้าเราอ่านเองอาจจะ เอ๊ะงงบ้างไม่เข้าใจบ้าง อย่างแรกเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเพียงค่าลงทะเบียนน่ะเราก็จะได้ป้ายชื่อเล่นมาแล้วนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นชื่อแก๊งดีกว่าเนาะเพราะหัวห้องเป็นคนสร้าง แล้วคนทั้ง4คนก็มีโอกาสได้ใช้ชื่อแก๊งนี้ทั้งหมด4คนเหมือนกันทุกอย่าง แล้วส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้ วิธีการแข่งใช่ไหมกับรางวัล วิธีการแข่งเนี่ยเอาง่ายๆนะคะ เป็นการตัดสินแบบทีมก็จริงนะคะสุดท้ายแต่ว่าจะมีการต่อสู้แบบ1ต่อ1เนาะในส่วนของ Popular Battle นั่นเอง ก็คือนี่เลย นี่นะคะถ้าสมมติว่าทีมเรามีทั้งหมด4คนใช่ไหม แล้ว Popular Battle เริ่มแข่งขันไปแล้ว มี1คนที่แพ้ใช่ไหม อีก3คนชนะ ก็เท่ากับว่าทีมเราเนี่ยก็คือชนะแค่นั้นเลย แล้วก็นะคะ ถ้าสมมติว่าแพ้2ชนะ2ก็คือเสมอใช่ไหม ตัดสินยังไง ให้ดูจากคะแนนโดยรวมของคนที่ชนะว่า เมื่อเราก็เทียบกับอีกฝั่งหนึ่งว่าคะแนนโดยรวมเนี่ยเยอะกว่าหรือเปล่า ถ้าเยอะกว่าก็ถูกตัดสินว่าชนะเช่นกัน มาที่หน้าล็อบบี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตั้งค่าเนาะ มาที่หน้านี้กันนะคะ แล้วก็กดที่ฟันเฟือง แล้วกดที่ตัว T นะคะ ตรงนี้ เราสามารถที่จะใช้ป้ายชื่อเล่นตรงนี้นะคะ หรือว่าชื่อแก๊งเนี่ย จะเปิดหรือว่าจะไม่เปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสามารถถอดได้หรือว่าจะใช้ก็ได้ มันจะเป็นแบบนี้ ก็อย่าลืมกันนะคะทุกคน เพียงแค่เวล3ก็ได้ท่าเต้นเท่ๆกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาลงทะเบียน Popular Battle นะคะ 4v4 กันนั่นเอง แข่งขันไม่ยากนะคะ ไม่ต้องคิดมากเนาะ เพราะว่าต่อให้เราแพ้แต่ถ้าเพื่อนเราชนะเพียงแค่2หรือ3คนเนี่ย เราก็มีโอกาสชนะไปกับทีมของเราได้นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะคะ มาส่งของขวัญนะคะ ในช่วงการแข่งขันกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกัน อย่าลืมแวะเข้ามาส่งของขวัญในเกมให้ดีนะ ลิงก์ในคอมเมนต์เลย อย่าลืมดาวน์โหลดเกมกันนะ